รู้ว่าเล่นตัวเดียวนะไม่กินอาหารนะคุณแม่คุณน้ากินเนี่ยอยู่ เนี่ยคุณน้ากินอาหารแต่มันไม่กินนะ มันไปเลยเข้ามาใกล้แล้วกูว่ามันถึงกูแน่นอนนะ แรงดีมากเลยอะ เฮ้ย ได้เสื้อมาจากไหนวะ เสื้อได้ละ เฮ้ย เฮ้ย เล่นใหญ่เลย เฮ้ย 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 เรื่อยเรื่อยเรื่อย ลุกไปใหญ่ ไปไป ไป ไป มาอย่าไปเลย ลุกไปมาเลย อย่าไปไป ไป แต่ที่เดี๋ยวแล้วเขาที่ลาไปหน่อยพี่อ่ะ อืมอย่าเลย เออ ดี ลูกไปบ้านลูกไปบ้านน้องอ้อเนาะ ลูกไปแล้วเนี่ย นี่ แล้วแล้ว เมื่อกี้ที่ผมไม่ให้เล่นแล้วมันยังไงนะเดี๋ยวกลัวมาคลั่งนะเพราะว่ามี ไม่ใช่มาคลั่งหรอกมีคนนี้เยอะไงถ้ามันเล่นตรงมันฮึด มันฮึดแล้วเนี่ยมันจะแบบชนคนไปเรื่อยนะเราไม่กล้าให้เล่นนะไม่กล้าเสี่ยงมาว่ะถ้าแบบถ้าไม่มีแขกอย่างนี้เรากล้าเนาะ มีแขกไงเนาะเราไม่กล้านะ ให้มันเสี่ยงอย่างนี้ ไม่เสี่ยงเราจะไม่เสี่ยงดูนะเพราะว่า ถ้ามันทำร้ายแขกขึ้นมาเนี่ยเราเสียหายนะ มันเริ่มฮึดแล้วเนี่ย จงฮึบ ดีอยู่มาหัวเก่าเว้ย ลงมาโชว์กูชิบหายเลยว่ะ อืม ดูถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ มันจับไม่แน่นะจับแน่แรงดีมาก เล่นไปเลยเลย เล่นไปเลยเลย เออเล่นไปเลยยังไงก็ขอจบคลิปที่เท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้าบ๊ายบายไปละ